แล้วก็คุยแล้วก็ พยายามให้แบบอะไรมันดีขึ้นสำหรับทุกฝ่ายเจสซี่จะเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ เป็นคนที่แบบ ไม่แค้นใครไม่อะไรด้วยเหมือนที่เจสซี่เคยบอกเจสซี่ก็อยู่ของเจสซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือภัยธรรมชาติ อืม แล้วก็จริง ๆ แล้วอะ มันทำให้คิดนะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ ความรัก จริง ๆ คนที่เรารักคนที่รักเราครอบครัวความเป็นมนุษย์ friendship สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยสำคัญที่สุด ดังนั้นเหมือนมันก็ทำให้เราย้อนกลับมาคิดเนาะในวันที่เราเครียดเรื่องงาน ในวันที่เราเครียดเรื่องเรื่องอะไรที่มันไม่สำคัญขนาดนั้นนะมันยังมีอะไรที่สำคัญกว่านี้อีกเยอะมาก ซึ่งเจสซี่รู้สึกอันนี้ก่อน ครั้งแรกที่เจสซี่รู้สึกแบบนี้นะคะ คือตอนที่เจสซี่ผ่าตัด ตอนที่แบบ ไม่มีอะไรสำคัญกว่าสุขภาพแล้วอะแล้วยิ่งมาเจอวันนี้คือแบบ โชคดีมากที่เจสซี่อยู่บ้าน อันนี้คือแบบพูดเลย แล้วก็หวังว่าทุกคนที่แบบ ที่ไม่ได้อยู่บ้านหรือที่กำลังเจออะไรอยู่ ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะคลายไปได้ดีนะคะ จริง ๆ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากอันนี้ด้วยอะไม่ใช่แบบโอ้โห มันกลับไปแล้วแล้วทุกคนกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม กลับไปทำนิสัยเหมือนเดิมพูดจาไม่น่ารักเหมือนเดิม แบบไม่น่ารักกับคนอื่นเหมือนเดิมทั้งที่แบบชีวิตมันสามารถไปได้ไวมากอะ ดังนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรารู้ว่าเราเป็นคนดีเราทำดีอะแค่นั้นเลยมันง่ายมาก อืม และหนึ่งอย่างที่แบบหลังจากเราออกมาจากแบบนางงามแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจสซี่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วว่าคนรักแล้วก็ support เราไม่ใช่แค่ในฐานะเจสซี่ที่มีคนรู้จักนะ แต่ในชีวิตจริงอะคนรักเราเยอะมาก คนที่เรารู้จักที่ support เราอยู่ที่หวังดีกับเราอยู่มีเยอะกว่าคนที่ไม่ชอบเรานะจำไว้ ดังนั้นก็คือ อุ้ย อันไหนที่มันไม่น่าใส่ใจอะ ข้ามค่ะ อยากถามวันนี้ที่แบบโกรธใครเกลียดใครอะไรอย่างเงี้ย ตอนแผ่นดินไหวทุกคนนึกถึงพวกเขาไหมว่าแบบอ๋อฉันหวังว่าอันนี้จะเกิดขึ้นกับคนนี้ไม่มี ดังนั้นซี่ไม่โกรธแค้นใครเลยอะแล้วก็หวังว่ามันจะมีบทเรียนให้ทุกคนได้ด้วยนะ ที่รู้สึกแบบ อืม จะเชื่อมันมีบทเรียนได้จากทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะประมาณนี้ แม้ว่ามันจะเศร้าขนาดไหน แต่เราก็เอาอะไรมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ อืม แต่มันเศร้าจริงๆนะ <sighs> ใช้มอยอะไรคะ วันนี้ใช้อันดีอันเดิม Estee Lauder Advanced Night Repair Serum แล้วก็ ละเมอค่ะละเมอ ละเมอ อืม โอ้ อืมแค่อยากมาคุยกับทุกคนไม่รู้จะไม่รู้จะพูดกับใคร แต่มันก็น่ารักนะตอนมีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันทำให้เราโทรหาคนที่เรารักแล้วก็แบบเหมือนคุณยายเจสซี่ก็โทรมาหาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะเราควรทำอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว อืม พิกัดลิฟต์หน่อยค่ะวันนี้ใช้ของอันนี้ แต่ทุกคนเป็นยังไงบ้างอะพิมพ์มาดีว่าแบบเจอเหตุการณ์ยังไงบ้างเจสซี่ยังแทบยังจะไม่ได้คุยกับ กับใครเลยอะเพราะว่าเจสซี่อยู่กับป้าทั้งวันแล้วก็ คุณแม่เจสซี่เพิ่งโทรมาอะไรอย่างเงี้ยอืม เจสซี่อยู่บ้านเลยค่ะตอนตอนมันเกิดขึ้นน่ะเจสซี่อยู่บ้าน กำลังจะเตรียมกำลังจะเตรียมแต่งตัวเพื่อออกไปออกไปข้างนอก แต่สุดท้ายก็ยกเลิกหน้าผมยกเลิกทุกอย่างเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่วันมันไม่ใช่วันที่ควรออกไปจริงๆโชคดีแล้วว่าเราอยู่บ้านเรายังจะแบบยังจะออกบ้านไปอีกอะ กินหมูกระทะอยู่เสียดายเลย เอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนหมูมันหมูกระทะไม่เป็นไร ทิ้งมันไปก่อน ตึก Central World Tower โยกค่ะ ซี ดับเบิลยู World โยกก็คือ Central World Tower ป่ะอืม ควรมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนไหมอยู่แล้ว อยู่แล้ว คือเรื่องปกติเลยไม่ได้เป็นสิ่งที่ จะเป็นบุญมากที่เราต้องมี มันควรจะมีอยู่แล้ว อืม ทำไมพี่เจสซี่ไม่ลงคะพอดีมีงานเยอะค่ะ มีงานจริงๆจริงๆไม่มีดราม่าเลยเจสซี่เป็นคนไม่มีดราม่าอยู่แล้วใครจะปั่นยังไงก็ตามนั้นแต่เจสซี่ไม่มีดราม่าอยู่แล้วแต่ว่าเพราะมีงานจริงๆค่ะ แล้วเราก็ต้องทำงานค่ะ อืม คิดว่าจะกลับอีกไหมคะถ้าถ้ามีโอกาสอยู่แล้ว เรารู้นะว่าเรามีค่าเรารู้ว่าเรามีอะไรอะไม่งั้นคนไม่อยากได้เราหรอก ดังนั้นบางทีเราต้องเราต้องมองตัวเองว่าเป็นคนมีค่าบ้างนะ บางทีเราโดนแบบ compare คนอื่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเขาต้องการเรา อืม แล้วคนก็อยากเห็นเราดังนั้น เรามีค่าเราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรือผิดพลาดมาบ้างแต่ทุกคนมีค่าหมด อืม อ้วกเลยเหรอ อืม Anyways โอเคทุกคนเจสซี่แค่อยากมาทักทายทุกคน แล้วก็มาแบบให้ opinion ของเจสซี่เนาะในวันนี้แต่เจสซี่หวังว่าทุกคนคือโอเคจริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนด้วย แล้วก็ถ้ามีอะไรคือพิมพ์หาเจสซี่ได้เลยใน ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าอยากคุยเรื่อง anxiety หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจสซี่มาไลฟ์คุยเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าเจสซี่รู้ว่าประสบการณ์ที่เจสซี่มีเกี่ยวกับ พี ที เอส ดี หรือ anxiety หรือการ panic อะตอนนี้คนอาจจะอยากได้ยิน ก็เลยอยากจะมาบอกว่า I am here ถ้าอยากถ้าอยากจะคุยกันนะคะ อืม แต่ก็หวังว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรไปจากมันด้วยว่าสิ่งอะไรในชีวิตเราสำคัญ และสิ่งอะไรไม่สำคัญ แล้วก็มีสติไปเรื่อยๆเนาะบ๊ายบายค่ะทุกคน